โอ้โหแฟดเลยอะ ชิบหายแล้วอันตีเหงา
โอ้วินวอล โอ้โหโอ้โดนอะไรอ่ะ
อะไรแพ้โกนิก
This world has forgotten true power. I will restore Freljord's greatness.
โอเคคลิปมาเร็วเว็บ มีเลนมีเลน
This is but a battle. I've already won the war.
กูมี teleport เดี๋ยวกูกลับเลนได้ โอ้แม่งไม่แม่งไม่มาแล้ววะทางนั้นอะมันไปไกลแล้วมั้ง
I see things clearly. Flesh freezes so easily.
ทำไมล่ะโอ
ไอ้แจ็คเกิดอยู่นะไอ้แค่ทำเป็นเล่นทุบแรงมาก
เฮียเซ็งว่ะโคตรเซ็งเลยเฮียกูเล่นดีๆของกูไอสัตว์ป่ามาทำพังไอ้เฮีย สรุป กูแพ้เลย
Battles come and go. I am eternal.
กูก็ไปเกิดเด็กไอ้เฮียทำเลนอื่นลำบากไอ้สัตว์เอ้ย เล่นป่ายังไงวะ
นี่เนี่ยไอ้เหี้ยเล่นป่ามันต้องเรียกเพื่อนไปช่วยเว้ย
ไอ้เฮียมันเก่งตรงไหนเนี่ย
โดนลุมสกรรม
โอ้โห
ไม่ไปแล้วดันป้อมเดี๋ยวเกมเกมจบป้อมเว้ย ว่ากูแป๊บกูกำลังไป
เฮียอะไรวะเนี่ย
เซรีมันเป็น carry ที่กากที่สุดในเกมเลยกูพูดดิ กากกว่าสมอยเดอร์อีก
ไปนู่นละ
กูพยายามไปแกงเอ้ยไปไปออเดี๋ยวพยายามไปออกับพวกมึงเดี๋ยว
Never rest.
กูมากูมากูมาเลยกูมาเลยแจ็คแจ็คไม่อยู่เพื่อน
ไหนโอบมึงแบกให้กูดูหน่อยดิ ไหนโอบมึงแบกให้กูดูหน่อยดิ
เฮียมันฆ่าใครไม่ได้เลย
ไหนมึงเก่งยังไงวะฮะ
แม่งเฮียจัด มันไม่ได้สักตัวไอ้เฮีย
Another frozen corpse.
เราได้ไวกัปหกเลยเหรอ
ใช่ดิ ก็แจ็คมันโดนเละอ่ะ หมายถึงว่าเลนอ่ะแต่ตัวแม่งไม่เละเป็นไปได้ไงวะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยบ้านเบิร์นไม่กลับไอ้เฮียอีโก้
ได้ต่อ
ได้อีกสักป้อมใครจะเอาก็เอาเลยกูไม่เอา ลงเลยไอ้เฮียกูไม่อยากให้เพื่อนตาย เรียบร้อยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เรียบร้อยขยับกี่โมงโทรมาบอกกูด้วย
ฮะ
ไงแม่งวอร์ดอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่วอร์ดเยอะจัด
อะ โอ้อยู่นี่
กูไปบนเดี๋ยวไปออตรงออตรงนี้ออแล้วทำอะไรไม่ได้อย่าอย่าอยู่เลย
No one will remember them.
เฮ้ยเอาดิเนี่ย โอ้โหเฟดเลยอะ ชิบหายแล้วอันตีเหงา
ไม่ โอ้วินวอร์
The Watchers.
โอ้โหโดนอะไรอ่ะ
โอ้โห มันสวยนะเว้ยเมื่อกี้
สวยแล้วนี่ไงได้หมดนี่ไง
เออมันสวย
กูเนี่ยไอ้เหี้ยล้วนๆ damage แม่งหวบจัด
ว่ารีบจบเดี๋ยวน่ากลัว
All will kneel
มันเด็ดมันพูดแรง
in time.
เสียมังกรปะเนี่ย
วอร์ดเต็มเลยตรงเนี้ย
เว็บเว็บมึงมึงบอกกูได้แล้วถ้ามึงจะเข้าไปตีอ่ะ
So many secrets.
ใช่ตีปะวะไอ้ที่มันล็อกอ่ะ
แข็งต้องแข็ง
มันเอาตีปะ
ถ้าล็อกไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
สวย
I never
ไปจบไปเฮียจบไม่ได้
จบแล้วได้แอดเคลียร์มินเนี่ยนเร็ว บาลอนเนี่ย
There will be no
เฮ้ยดื้อดื้อดื้อเดี๋ยวก็แจกชัดดาวหรอกไอ้เหี้ยถอยเถอะ ถ้ามึงจะเข้าไปล็อกกูแฟด
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรแรง
บาลอนไปเพื่อน
This world has forgotten true power.
กูอะแรงมากเลยเว้ยแต่กูไม่ได้คิวเลยมึงดูดิ มีแต่ assist เนี่ยยี่สิบเจ็ดตัวเลย
ดีแล้วทำจังหวะทำจังหวะทำจังหวะ
Lissandra ที่ไหน carry ไม่มีหรอกเขามีแต่ช่วยทีม
Battle comes.
เอาโอ้ไหม
ที่หมายแล้ว
โอ้โหนัวจัด
โอ้โหชิบหายกี่โมงชิบหายกี่โมงตีกูไม่เข้าสักคน
เรียบร้อย กูบอกแล้วสอง item ชิ้นนี้เป็นไง คำแนะนำของกูอุ๊ย
ไอ้ที่มันที่มันไม่มีใครที่ตีเข้าเพราะไม่มีใครตีกูเว้ยตีมึงคนเดียวเลยมึงดูดินะรู้เรื่องกูดิ
อ้าว <laughs>
แล้วมันไม่รู้หรอว่า Lissandra มี ulti ที่แบบว่ามันอมตะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้กดอะเมื่อกี้กูเมื่อกี้กูแช่โอ่เมื่อกี้
ไม่กูเห็นแอดอะแอด แอดมันลุมซอยมึงอย่างเดียวเลยเมื่อกี้เฮี้ยนจัดอะ ไอ้เหี้ยเล่นอย่างโหดแต่แรงไม่ไปไหนงงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยกระเทย
จีจีชี่แทงเทน
My swag came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.